ก็สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับพวกเรา KACHIMUCHI กันเช่นเคยนะครับเกมที่เราเล่นนะตอนนี้ก็คือ
phasmophobia
phasmophobia นะครับผมโอเคปะ
เล่นตาเดียวถ้ากูกลัวกูก็ไม่เล่นเลยเยอะจะขายเกมทิ้งไอ้สัตว์
เฮ้ยเหี้ยโคตรป๊อตเลยอะ
โอ้มาปงมาป๊อตไม่เคยเล่นเกมผีมาก่อนอะไรประสบการณ์นี้
เดี๋ยววันนี้ผมจะส่งให้ไอ้ถ่านไปอันนี้นะครับไปลุยบ้านคนเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะอยู่ในรถเป็นพี่ป๋องเอง
ไอสัตว์เดี๋ยวมึงยืนมากับกู
อ๋อ
เออแล้วผู้ชมครับผมเพิ่งซื้อเกมมาเมื่อวานนี่เองให้อยู่ๆจะให้ผมเป็นคนพูดกับผีเฉยเลยฮะไอ้เหี้ยแล้วผมต้องไปท่องจำด้วยนะ
โอเคมาละ อ่ะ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 
เชียร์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 ไม่ใช่ตรงไหนนะ
นี่นี่อยู่ด้านล่าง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 
ไอ้เหี้ยแล้วเกมกูเพิ่งซื้อมา เมื่อวานไอ้สัตว์
กดกดตัว E ไอ้กดตัว E เพื่อเก็บด้านล่างอันล่างสุดเลยอันล่างสุดหยิบอันล่างสุดมาหยิบหนังสือ Spirit Box Spirit เอ้ย
อยู่หนังสือละ
Spirit Box อยู่นี่กด E เออนั่นแหละเดี๋ยวกูเอาอันนี้ไปเดี๋ยวกูเอา กล้องไป
อ่าท่านผู้ชมนี่เป็นภารกิจแรกของผมเลยนะผมเพิ่งมาเล่นนะถ้าเจอผีเหี้ยผมก็ซวยนะ
เดี๋ยวเก็บกุญแจบ้านก่อน
ก็เจอผีอาจจะเหมือนเพเดนะคลิปตัดแล้วเราเอาไฟฉายทุบไม่ได้เหรอ
ก็เฮียคลิปไม่ตัดเว้ยดูนะ
อ่ากูไม่อยากเล่นเลย สำรวจว่าผีที่มึงเจอนั่นคือตัวอะไร ได้ต้องได้ค่า sanity ให้น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอ่ะ เออ
มันต้องใช้ไอ้
ได้
crucifix ก็คืออ่าไม้กางเขนนะแต่เราไม่ได้พกมาสองอันล่างอ่ะเราอย่าไปหวังเลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนัดนัดก่อนไปแป๊บนึง เอ่อเหมือนผีจะคุยกับคนเดียวอ่ะเอาสู้ๆเพื่อน
อ่ะ กูต้องอยู่คนเดียวเหรอ
อ่าชื่อว่าสตีเวนโทมัส อืม ผีจะออกมา ผีผีจะออกมาแค่ให้เห็นแค่คนเดียวเว้ยโอเคไปเลยดีกว่า
มันโยนทิ้งไงอ่ะมันโยนทิ้งไงโยนทิ้งได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยใหม่
โยนทิ้งไงกูไม่อยากทำแล้ว กูไม่น่าบอกให้พวกมึงเล่น
แล้ววะ
phasmophobia เลยอ้าวน่ากลัวจัง
ไม่น่ากลัวไม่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 กลัวผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วไม่เห็นน่ากลัวเลยคิดซะว่ามันเป็นบ้านบ้านแรกๆเว้ย
เฮ้ย
ยังยังดังเดี๋ยวตรวจหา อี เอ็ม เอส ก่อน
ให้กูวางหนังสือที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวหาห้องผีก่อน
เอ้ยน่ากลัวว่ะแม่งอยู่บ้านคนเดียวด้วยนะ
คนเดียวเลย อ๋อ มีไฟอยู่โอเคปิดก่อน
ทำไมไม่เปิดไว้อ่ะ
เปิดทำไม ไม่เปิดเว้ย
โอ้ยในกระท่อมเล็กๆแต่ดันสร้างซะใหญ่เลยเนี่ยนะ
นี่ เออ
เฮ้ยโอ้โหแล้วถ่ายรูปงี้เลยเหรอ
อะไรถ่ายอะไรยังไม่ได้ถ่ายอย่าเพิ่งถ่ายดิ
ดูไม่มีกล้องนั่นเลยเฮ้ยน่ากลัวท่านผู้ชมผมไม่กล้าเล่นแล้วอ่ะ
โคตรป๊อตอะ
มาปองมาปัด
ไปมานี่มานี่
มีกระจกด้วยกูว่าในห้องน้ำเนี่ยต้องมีประเด็น
เอ้ยถ้าเราพูดคำว่าบัดดี้แบลลี่ผีมันจะมาด้วยไม่รู้หรอ
เหี้ย
เอ้ยเหมือนว่าที่นี่
กูสั่งลืมตำหนาดบ้านนั่นไปแล้ว
ที่นี่ไม่มีว่ะที่นี่ไม่มีที่นี่ไม่มีหมดละ <coughs> อันนี้ห้องอะไรอ๋อห้องออกไอประตูหลังบาร์ ผีน่าจะอยู่ชั้นบนอะ เอ้ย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 ก้าวร้าวก้าวร้าวก้าวร้าวเองก้าวร้าวละ
เชียนี่กู เสียงอะไรอ่ะ ให้กูพูดเลยไหม
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยเออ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 มึง
มึงต้องออกไปเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูออกไปมึงอยู่มึงพูดเลยกด V พูดนะเว้ยกด V พูด
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล คลิกขวาไม่ได้เหรอ
ไม่มึงต้องเปิดมึงเออมึงต้องเปิดอันนั้น
ฮัลโหล ฮัลโหลสตีเฟน Are you there? ฮัลโหล อะไรอ่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะเฮ้ยเสียงอะไร
เสียงอะไร
เสียงเดินข้างหลังกู
ใช่เหรอ
คือกูต้องกดปิดเปิดวิทยุแล้วก็กด V ใช่ไหม
เออใช่ V เพื่อพูดไม่ไม่เปิดเปิดวิทยุแล้วก็กด V พูด
Hello Stephen How long you here? Hello เฮ้ยอะไรอะไรอะ
อะไรอะไร
Hello Are you here? We not gonna hurt you. Give me a sign.
อืม ไม่เจอเลย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่เจอเลยว่าน่าจะอยู่แถว
มานี่
แถวห้องครัวนั่นแหละเราต้องหาห้องผีเว้ย เปิดไฟแม่ง
แล้วกูวางหนังสือไว้ไหม
วางเลยวางเลยวางตรงห้องครัวแหละ ใครมันน็อกน็อกอะไรวะ
วางกดวางไหนวะ
กดวางกด G อ่ะ
อุ้ยเสียงอะไร ใครเดินมาข้างๆกู ภาษาอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ด้านบน
เฮ้ยมึงขึ้นไปแล้วเหรอ
เออ
เฮ้ยกูไปด้วยดิ
ว่ามึง เดี๋ยวเราพูดพูดพูดกับมันก่อน
เชี่ยกูหลังชนฝาเลยไอ้สัตว์ ท่านผู้ชมผมไม่อยากเล่นเกมนี้
น็อกน็อกใครมันน็อกน็อกไว้สัตว์
เสียงไฟฉายกูแหละ Hello Stephen Are you here? เฮ้ยอะไรอ่ะ
เสียงอะไร
ไอ้เหี้ยนาฬิกามันส่องแสงได้อะไรวะเนี่ย
เบนเทน
ไอ้เหี้ยตกใจหมดเชี่ยเมื่อไหร่มึงจะมากูไม่อยากเล่นแล้วประตูเปิดแล้วไอ้เหี้ยประตูเปิดเอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เหรอ
เออกูอยู่ห้องครัวเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเสียงไฟอะไรอ่ะ
โอ้ผีอยู่แถวๆนี้ว่ะ
เหี้ยกูมึงต้องพูดว่ะ
ผีอยู่ห้องนี้อะ <coughs>
โอ้ยเฮียเนี่ย อุ้ยพี่เหี้ยพัดลมไอ้สัตว์ตกใจ
แฟนแฟนเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนไอ้เหี้ยแม่งกดผิด
Spirit Box อ่ะมันโยนไงวะ
เอ่อกด G อ่ะ thank you โอเคมึงกลับไปที่รถเลย
กลับไปที่รถคนเดียวเลยเหรอ
เออเดินออกไปเลยนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เชี่ย
ห้องนี้แล้วเดินตรงไปเลย
เชี่ยมันจะมาหลอกกูไหมเนี่ย
ไปไปดูกล้องที่รถอ่ะ มันมีกล้องที่รถอยู่ <coughs> Give us a sign
เหี้ยก็ กูยังไม่ถึงเลยเพื่อน
อืมแม่งทำเสียงวะ Are you here?
Sanity เราเหลือเจ็ดสิบเอ็ดกับเจ็ดสิบหก
โอ้ฟิโอเคแม่ง freezing freezing temperature มี freezing
แล้วกูกดดูกล้องไงวะ
มี freezing นะฮะ ดูกล้อง ด้านในอ่ะ เอ่อคลิกซ้ายคลิกขวาปะ กด J เพื่ออันนี้นะเว้ยเพื่อแบบบันทึกอ่ะ
ได้ W Ghost Hunting Ghost Sanity Keys Evidence
โอ้มี ghost orb ด้วย
เชี่ยมีผีสองตัวเลยเหรอ
มีโก มี ghost orb มี ghost orb เหลือแค่ ghost writing แค่แค่อันเดียวอะเดี๋ยวกูไปตรวจสอบให้ ถ้ามัน spirit box พูดกับกูนี่มันก็จะอันนี้เลย เราก็จะ success แล้วเว้ย เราก็จะเสร็จละเข้ามาเลยเข้ามาเลย เพราะว่าเราได้หลักฐานละ
กูกำลังวิ่งไปเพื่อน
อืม
ภารกิจแรกของผมนะจะตายไหม
ไม่มีรอยนิ้วมือวะ
บรรยากาศเงียบมาก
ซึ่งแปลกมาก ไม่มีรอยนิ้วมือ อยู่นอกห้องก่อน อยู่นอกห้องเราไปก่อน แป๊บนึงนะ Give us a sign ไม่ตอบ อืม Are you here? โอ้ แม่งเคาะตอบกูด้วย มาเคาะตอบด้วยเว้ย มันโคตรเฟี้ยวเลยวะ
แล้วไงต่อ
ไม่รู้อะเราต้องหาหลักฐานเพิ่มเว้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเชี่ยกูเผลอ
ไอ้ทักเฟซมาวะ
กูเผลอทิ้ง กูเผลอทิ้งอ๋อนี่ไงไฟฉายอยู่นี่
อืม แป๊บหนึ่งนะ เราจะถามอะไรต่อดี
How long you die yeah ป่ะแบบมึงตายมันนานเท่าไหร่แล้ว
อ่ะ อ่ะ งั้นก็มึงก็ถามเลย กูรออยู่นอกห้อง
เดี๋ยว แต่กูจริงๆตากล้องต้องถามมาเนี่ย
กูจำศัพท์ไม่ได้
How long you been here Steven เฮ้ยกูเห็นเป็นเงาเฮ้ย
เหรอ
เออมันอยู่หน้ากูอะ
โอ้ เอ้ยงั้นแสดงว่า spirit box มันก็ตอบแล้วดิ
เออไอ้เชี่ยอยู่ๆมันมาเป็นควันเลยเว้ย
โอ้ poltergeist เปล่าวะ
ไม่รู้มันไม่เห็นขว้างของใส่เราเลยนะ
มันจะมี Phantom Mare Yurei Phantom Mare Yurei
ไม่ตอบหนังสือด้วยวะอะไรเนี่ย
อ่ะวางละ
โอเคมึงออกไปเลยกูถามเอง
เออ
Hello Stephen Can you hear me
Hello, Stephen. Can you hear me? Hello.
Hello We come here not hurt you man Give us a sign
ไม่ถ้าถ้ามันคือว่าไอ
Thing detect
เออถ้าถ้ามันคืออย่างนั้นเราต้องรอไปสิบนาทีเอ้ยสิบวินะเว้ย
ต้องเปิดค้างไว้เหรอโอเคมันไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ยแม่งขวดแก้วไอ้เหี้ยมันเล่นขวด
เสีย poltergeist ได้แน่ว่ะ
poltergeist ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันไม่มี poltergeist ประเด็นอะ
Hello Hello
ปั๊บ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 อ๋อ ปั๊บปั๊บคุยเลยคุยเลยเพื่อน
Hello Stephen Hello Nothing detect อีกแล้ว
Hello, Stephen.
ถาม
Hello
ถามเลยถามเลยถามเลย
Are you here? Who kill you? How did you die? Hello How long you been here? Stephen Hello อุ้ย
อุ้ยอุ้ยผีฮันผีฮันผีฮัน
ไฟดับ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว สาสาไฟกูดับไฟกูดับ
กดกดทีกดที
อุ้ยอุ้ยกูโดนแดก กูโดนแดกละ
อ่า
ไอ้เหี้ย เชี่ย
ไปละ
มันมันตัวเปื่อยๆอ่ะ
ไปละ
ไอ้เหี้ยผีมันมันตัวเปื่อยๆอ่ะ
กูไปละ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงหายไปไหนเมื่อกี้มึงไม่มาช่วยกู
มึงต้องเงียบเว้ยกูลืมบอกเลยเวลาผีฮันอ่ะกูตอบว่าเป็นเดี๋ยวเมื่อกี้เป็น spirit box แม่ จบ
โอ้ย กู ตกใจหมดเลยมันเป็นผีเปื่อยๆแล้วมันมีแผลเต็มตัวเลยเว้ย
โหผีฮันโหผีฮันโคตรโหดเลย ไปละเก็บของไปละกูรอคนเดียวพอละ
ไอ้เหี้ยแล้วกูเวลหนึ่งเอากูมาเจอผีเหี้ยอะไรเนี่ย
มันสุ่มเว้ยผีอะ
โคตรเหี้ยเลยแม่งโคตรดุเลยสัตว์
ดูหน่อยดิ
กูได้อยู่ห้าบาทเนี่ย
ยูเลไอห่าเอ้ยยูเล
ยูเรียแล้วไม่เห็นสวยเลย
ยูเลไอเหี้ยกูตอบแม่เฉย อ่า
เออกูเหนื่อยว่ะ
ไอเหี้ยผีฮันแค่ครั้งเดียว
ไอ้เหี้ยมีอยู่ห้าบาทครับ แล้วเกลือไอ้เหี้ยอะไรมันโคตรแพงเลยวะไอ้สัตว์
มึงรู้ป่ะว่าตอนผีฮันอ่ะมึงต้องปิดไฟแล้วมึงต้องเงียบเว้ย
โอ้ย ตาเชี่ยมาบอกกูทำไมตอนนี้
ไอ้เหี้ยกระวนกระวายสัตว์
ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย ก็ผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วไอ้เหี้ยยูเลอะไรว่าไม่สวยเลยสักนิดไปละบ๊ายบาย